อันนี้เลข5แล้ววงกลมตรงนี้นะถ้ามีนี่
อืม อืม
นี่เป็นเลขอะไร
ครับน้องกายครับเด็กมีเซนส์นะครับโอ้โหตรงนี้
250
250
อืมตัวไหนนะตัวไหนนะ
250 เข้ากับเลขเมื่อกี้เลย
250
โอ้ยห้าชัดมากเลยน้องกาย ท่านผู้ชมนะคะ มองเห็นเลขอะไร
แล้วก็เห็นปู่ท้าวเวสด้วย
โอ้เห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วย
นี่
อยู่ตรงนี้เหรอลูก
ตรงนี้เสร็จแล้วก็เจอหน้าคนด้วย
โอ้ไหนมีหน้าคนด้วย
นี่อันนี้เป็นปากอันนี้เป็นหน้า
โอ้น้องกาย
น้องกายทำไร
ปากหน้า
เด็กมีเซนส์
แล้วก็เลข 2ด้วยนี่ตรง
เป็นเลขเหรอ
เนาะตรงไหน
นี้ ตรงนี้นี่ใกล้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 หัวใกล้
ลึกจัง
เป็นอะไรนะครับ
ใกล้หัว
เป็นเลข
นี่ใกล้นี่นี่นี่
นี่ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ นี่เลข2
ไหน โอ้ทำไมมันมืดแท้โอ้เลข
มือแท้
เลขสองตัวใหญ่จริงๆ
ตรงนี้
โอ้เลขสองจริงด้วย สองอะไรน้องกายสองอะไรเอาไหน
ทำไมอันนี้มันเป็นเลข
อยู่ลึกแท้
มันเหมือนออ่างอะตัวนี้
ช่วยเลขอยู่ลึกแต่
เหมือนอ่าง
ใช่เหมือนออ่าง แล้วตรงนี้เป็นเลข5ด้วย
ไหน
เลขห้า
นี่อันนี้เป็นหน้าคน อันนี้เป็นบาบาบา
เป็นหน้าคนอีก
นี่บา บา อันนี้ก็เป็นบา เป็นหน้าคน อันนี้บา
แล้วน้องกายเห็นเลขอะไรเอามาแค่สองตัวสามตัว
อืม
เลขอะไรบ้าง
เป็นเลขอะไรครับ
เมื่อตอนนั้นเห็นเป็นเลข
เอาที่เห็นตอนนี้เลยจ้ะ
ทำไมตอนนี้มัน
มันเปลี่ยนไหม
เหมือนเลข5
เลขห้าเลย
แล้วมัน บางครั้งมันก็เหมือนเลข5บางครั้งมันก็เหมือนเลข0น่ะ เนี่ย อันนี้เลข5แล้ววงกลมตรงนี้นะถ้ามีนี่
อืม
นี่
อืม
นี่เป็นเลขอะไรครับน้องกายครับเด็กมีเซนส์นะครับโอ้โหตรงนี้
250
250
อืมตัวไหนนะตัวไหนนะ
250 เข้ากับเลขเมื่อกี้เลย
250
250
250โอ้บอกสามตัวเลยนะครับเนี่ย
250
บอกสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม
บอกสามตัว
250ต้นพอกวัดเทพชัยมงคลน้องกายบอกเห็น250ใช่ไหม อืมมั่นใจไหมลูก
มั่นใจค่ะ
โอ้มั่นใจมั่นใจโอ้
มั่นใจนะ
เลยน้องกายเห็นหน้าคนด้วย
ครับ น้องกายบอกมั่นใจครับวันนี้
อืม มั่นใจงวดนี้
ครับ ที่วัด
เทพชัยมงคล
ชัยมงคลนะครับ
วัดธีรลมวัดเทพชัยมงคล
ตรงบริเวณต้นพอกนะครับที่เคยฮือฮานะครับตรงนี้ก็ให้เลข
เนาะ
ต้นโพกเป็นตัวกิ่งไม้ยังตรง
หลายครั้งแล้วครับ
เฮ้ย
มาเป็นตัวเลข
เฮ้ยนี่
อะไรอีก
มันเป็นเลข5อีกตัว
ไหน
นี่มันขึ้นอย่างนี้เลยจืดถูก
โอ้
อย่างนี้
นี่ไงโอ้นี่ไงนี่ไง
เป็นเลขห้าบ่
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันเป็นเส้นเนี่ย
ขึ้นถึงตัว นี่ขึ้นเส้นอย่างนี้ขึ้นไปบนนั้น
ครับ เส้น
เขาบอกว่าต้นเป็นเลขห้าเลยท่านผู้ชมลองดูซิเห็นเหมือนน้องกายไหม
ต้นเป็นโลห้าวิ่งห้าเลย ห้าเลยครับ
โอ้มันตรงกับเลขหายอะไรเนี่ย เลขหายเราห้าจะมาจากตัวเนี่ย ดูเดินหรอก
ก็ตามไว้นะครับท่านผู้ชมตามไว้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคนครับ
อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งห้านะครับ
อะไรนะ250ใช่ไหม
น้องกายย้ำเลข
ใช่ 250แล้วก็เลข5อีกตัวตรงนี้
เลขห้าใหญ่เลขห้า
เลข5 ใหญ่
ครับผมก็ตามไว้นะครับตามไว้เลขนี้ครับน้องกายครับเลข
น้องกายน้องกาย
น้องกาย เลขตรงไหนนะน้องกายชี้ไหม
น้องกายเป็นคน
เลขตรงนี้แล้วก็เลขตรงนี้
เห็นยังไง เป็นเลขอะไรลูก
เป็นเลข50แล้วก็2
โอ้ให้สามตัวเลยเหรอ
502แล้วก็5อีกตัวพูดขึ้นไปดูเลย
5 ตัวก็ได้อีกตัว
ไอตัวห้าอยู่ข้างใน
แต่ เวลากระโดดที่เสื้อ7 4นี่อยู่ข้างหลังตลอดเลยนะ
กระโดดหนึ่ง
7 4 7 4 4 7อย่างเดียว
บริเวณต้นพอกนะครับจะบอกต้นพอก ตรงนี้ก็ให้โชคมาหลายครั้งแล้วนะครับ
น้องกาย
วันนี้เราก็กลับมาหลายครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ พอน้อง
นานๆทีเจอเรื่อง
วันนี้มาด้วยกันหลายคน
กับน้องกายเด็ก
ทำไมว่าน้องต้องมาเอาเลขตัวนี้เพราะตัวนี้มันเลขแม่นนะครับเพราะว่าน้องกายที่เห็นเลขจากนั้น
มีเซนส์นะครับ น้องมีประสบก็
ชมนะคะอันนี้ก็อยู่กับ
เป็นแนวทาง
น้องกาย
น้องกาย
ครับเป็น
ชี้รอบ
นะคะที่ต้นพอกนะคะ
แนวทางครับเป็นแนวทางครับ
ที่ข้างในน้องกายไปดูข้างในอยู่นอก
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ดวงใคร
ยังอยู่ไม่เลขไม่เปลี่ยน
ดวงมันบุญใคร
เลข
ยังมัน
บุญมันก็
5 ยังไม่หลุดเลยยังอยู่ตรงนี้
เลขห้ายังอยู่เลย
อะไรนะ
เลข5ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เลขอะไรนะน้องกายอ่านกัน
เลข 5แล้วก็เลข0แล้วก็เลข2 502
เลขห้า ห้า
502
5 5025
5025
5025เอาไปแล้วหรือเปล่าสี่ตัวนี่
4ตัวไปลาวไหม
5025เอาจริงนะนี่เลขห้าใหญ่
อันหน้ามานี่ลูกบอกชัดๆด้วยลูกตัวไหนนะ
5025
5025อ๋อเห็นในต้นเป็น502แล้วเห็นนอกต้นเลข5อีกเป็น5025
ว่าเลขห้าอยู่ข้างนอกใหญ่มากน้องไก่จับดูที่ยาวชี้ตามที่ยาวขนาดไหนเลขห้าข้างนอก
โอ้
ทำมือโอ้โหตัวใหญ่อะเลขใหญ่
พญานาค
แสดงว่าห้าตัวใหญ่ใช่ไหมน้องกาย
5 ตัวย้าย
ห้าใหญ่ใหญ่
ฟุต
ใหญ่มาก
นี่คือครับนี่คือ
ห้าตัวใหญ่มากเลยเหรอน้องกาย
ห้าตัวใหญ่มากเลย
มาเป็นแนวทางให้
รวมแล้วหนูเห็นเลขอะไรนะบนต้นพอก
เป็น ให้นะครับผม
เห็นเลข5เลข2แล้วก็เลข0
โอ้โหเห็นสามตัวเลย
รวมเป็น
สามตัวเห็นอะไร
แล้วก็เลข5อีกตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยโอ้แสดงว่าวิ่งห้าเลยเนาะ
เป็น 4 ตัว
เป็นสี่ตัวเลย
เน้นห้าเลยเนาะน้องกาย
น้องกายทำมือเลขอะไรนะไอ้ครบสี่ตัวเลย
ทำมือยังไงนะ
ห้า
เลข5เลข5แล้วก็เลข
ศูนย์
2แล้วก็เลข0
เลขสองเลขศูนย์เลขก็เลข
แล้วก็เลข5อีกตัว
โอ้ป้าฟังหนู
ก็เป็นแนวทางนะครับก็เป็นแนวทางเป็นต้นโพก
ดู
ตำนานต้นโพกตอนหลักลา
502 502
มองเห็น
คนมีคนวิ่งนะครับทำต่อให้นะทุกคน ทำกระท่อมให้ ต้นพอกนะครับ
ครับทุกคนวันนี้ก็เราดูจากต้นนะครับ
ครับเรามาต้นพอก
ตัวเลขของต้นพอก
คอยให้ปังเด้อสำหรับน้องกายนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ ให้ของยากแล้วก็
ติดตามน้องกายไว้นะครับติดตามให้ทุกวันนะครับ
ปล่อยมาก่อนหน้านี้ผมก็มาตะเวนหาแล้วมาถึงตัวเลข
เพื่ออาจจะมี
ไกลมากครับตอนนั้นกลับบ้านตี 2ก็ยังถึง
ฝันอีกก็ได้ครับสำหรับน้องกายนะครับ
หลังจากที่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เป็นภาพไป
โอ้ยห้าชัดมากเลยน้องกาย ท่านผู้ชมนะคะ มองเห็นเลขอะไร
แล้วก็เห็นปู่ท้าวเวสด้วย
โอ้เห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วย
นี่
อยู่ตรงนี้เหรอลูก
ตรงนี้เสร็จแล้วก็เจอหน้าคนด้วย
โอ้ไหนมีหน้าคนด้วย
นี่อันนี้เป็นปากอันนี้เป็นหน้า
โอ้น้องกาย
น้องกายเห็นอะไร
ปากหน้า
เด็กมีเซนส์
แล้วก็เลข 2ด้วยนี่ตรง
เห็นเลขเหรอ
เนาะตรงไหน
นี้ ตรงนี้นี่ใกล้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 หัวใกล้
ลึกจัง
เป็นไรนะครับ
ใกล้คน
เห็นเลข
นี่ใกล้นี่นี่นี่
นี่ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ นี่เลข2
ไหน โอ้ทำไมมันมืดแท้โอ้เลข
มือแท้
ตรงนี้
2ตัวใหญ่จริงๆ
โอ้เลขสองจริงด้วย สองอะไรน้องกายสองอะไรเอาไหนไหน
ทำไมอันนี้มันเป็นเลข
อยู่ลึกแท้
มันเหมือนออ่างอะตัวนี้
ช่วยเลขอยู่ลึกแต่
เหมือนอ่าง
ใช่เหมือนออ่างแล้วตรงนี้เป็นเลข5ด้วย
เลขห้า
นี่อันนี้เป็นหน้าคน อันนี้เป็นบาบาบา
เป็นหน้าคนอีก
นี่บาบาอันนี้ก็เป็นบา เป็นหน้าคนอันนี้บา
แล้วน้องกายเห็นเลขอะไรเอามาแค่สองตัวสามตัว เลขอะไรบ้าง
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
เมื่อตอนนั้นเห็นเป็นเลข
เอาที่เห็นตอนนี้เลยจ้ะ
ทำไมตอนนี้มัน
มันเปลี่ยนไหม
เหมือนเลข5
เลขห้านะ
แล้วมัน บางครั้งมันก็เหมือนเลข5บางครั้งมันก็เลข0น่ะ เนี่ย อันนี้เลข5แล้ววงกลมตรงนี้นะถ้ามีนี่
อืม
นี่
อืม
แล้วเป็นเลขอะไร
อืมครับน้องกายนะครับเด็กมีเซนส์นะครับโอ้โหตรงนี้
250
250
อืมตัวไหนนะตัวไหนนะ
250เข้ากับเลขเมื่อกี้เลย
250
250 250
250โอ้บอก 3ตัวเลยนะครับเนี่ย
บอกสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม
บอก 3ตัว
250ต้นพอกวัดเทพชัยมงคลน้องกายบอกเห็น250ใช่ไหม อืมมั่นใจไหมลูก
มั่นใจค่ะ
ผมมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจนะครับ
โอ้น้องกายเห็นหน้าคนด้วย
ครับ น้องกายบอกมั่นใจครับวันนี้
อืม มั่นใจงวดนี้
ครับ ที่วัด
เทพชัยมงคล
ชัยมงคลนะครับ
วัดพีระลมวัดเทพชัยมงคล
ตรงบริเวณต้นพอกนะครับที่เคยฮือฮานะครับตรงนี้ก็ให้เลข
เนาะ
ต้นโพกตัวกิ่งไม้ยังตรงมา
หลายครั้งแล้วครับ
เฮ้ย
เป็นตัวเลข ทุกคน
เฮ้ยนี่
ไอ้นี่
มันเป็นเลข5อีกตัว
ไหน
นี่มันขึ้นอย่างนี้เลยจืด ถูก
โอ้
อย่างนี้
นี่ไงโอ้นี่ไงนี่ไง
เป็นเลขห้าบ่
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันเม็ดเนี่ย
ขึ้นถึงตัว นี่ขึ้นเส้นอย่าง
ครับ
เม็ด
นี้ขึ้นไปบนนั้น
เขาบอกว่าต้นเป็นเลขห้าเลยท่านผู้ชมลองดูซิเห็นเหมือนน้องกายไหม
ต้นเป็นโลห้าวิ่งห้าเลย ห้าเลยครับ
มันตรงกับเลขหายอะไรเนี่ย เลขหายเรา5จะมาจากจริงวะเนี่ย ดูเดินหรอก
ก็ตามไว้นะครับท่านผู้ชมตามไว้
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคนครับ
อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งห้านะครับ
อะไรนะ250ใช่ไหม
น้องกายย้ำเลข
ใช่ 250แล้วก็เลข5อีกตัวตรงนี้
เลขห้าใหญ่เลขห้า
เลข5 ใหญ่
ครับผมก็ตามไว้นะครับตามไว้เลขนี้ครับน้องกายครับเลข
น้องกายน้องกาย
น้องกาย เลขตรงไหนนะน้องกายชี้ไหม
น้องกายเป็นคน
เลขตรงนี้แล้วก็เลขตรงนี้
หนีอย่า เป็นเลขอะไรลูก
เป็นเลข50แล้วก็2
โอ้ให้3ตัวเลยเหรอ
502แล้วก็5อีกตัวพูดขึ้นไปดูเลย
502 5อีกตัว
ไอตัวห้าอยู่ข้างนอก
แต่ เวลากระโดดที่เสื้อ74นี่อยู่ข้างหลังตลอดเลยนะ
กระโดดหนึ่งเจ็ดสี
7447อย่างเดียว
บริเวณต้นพอกนะครับจะบอกต้นพอก ตรงนี้ก็ให้โชคมาหลายครั้งแล้วนะครับ
น้องกายครับ
วันนี้เราก็กลับมาหลายครั้งหนึ่งกับ
แต่ก็ พอน้อง
นานๆทีเจอเรื่องหลายคนครับน้อง
วันนี้มาด้วยกัน
ทำไมว่าน้องต้องมาเอาเลขตัวนี้เพราะตัวนี้มันเลขแม่นนะครับเพราะว่าน้องกายที่เห็นเลขจากนั้น
กายเด็ก มีเซนส์นะครับ น้องมีแบบนั้นก็
ชมนะคะอันนี้ก็อยู่กับ
เป็นแนวทาง
น้องกาย
น้องกาย
ครับเป็น
ชี้รอบ
ที่ต้นพอกนะคะ
แนวทางครับเป็นแนวทางครับก็แล้วแต่ครับ
ที่ข้างในน้องกายไปดูข้างในอีกรอบ
แล้วแต่ดวงใคร
ยังอยู่ไม่เลขเปลี่ยนยังมัน
ดวงมันบุญใครบุญมันก็
เลข 5 ยังไม่หลุดเลยยังอยู่ตรงนี้
มันสะสม บุญ
อะไรนะ
เลข5ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เลขอะไรนะน้องกาย
เลข5แล้วก็เลข0แล้วก็เลข2 502
เลขห้า ห้า
502
5 5025
5025
5025เอาไปแล้วหรือเปล่าสี่ตัวนี่
4ตัวไปลาวไหม
5025เอาจริงนะนี่เลขห้าใหญ่
อันหน้ามานี่ลูกบอกชัดๆด้วยลูกตัวไหนนะ
5025
5025อ๋อเห็นในต้นเป็น502แล้วเห็นนอกต้นเลข5อีกเป็น5025
ว่าเลขห้าอยู่ข้างนอกใหญ่มากน้องไก่จับดูที่ยาวชี้ตามที่ยาวอย่างไรเลขห้าข้างนอก
โอ้
ทำมือโอ้โห ตัวใหญ่อะเลขใหญ่
พญานาคห้า
แสดงว่า5 ตัวใหญ่ใช่ไหมน้องกาย
5 ตัวย้าย
ใหญ่ใหญ่
ฟุต
ใหญ่มากห้าใหญ่ ไม่จริงครับไม่จริง
5ตัวใหญ่มากเลยเหรอน้องกาย
ห้าตัวใหญ่มากเลย
มาเป็นแนวทางให้
รวมแล้วหนูเห็นเลขอะไรนะบนต้นพอก
เป็นแนว ให้นะครับผม
เห็นเลข5เลข2แล้วก็เลข0
โอ้โหเห็น3ตัวเลย
รวมเป็น
สามตัวเห็น
แล้วก็เลข5อีกตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยโอ้แสดงว่าวิ่ง 5เลยเนาะ
เป็น 4 ตัว
เป็นสี่ตัวเลย
เน้น5เลยเนาะน้องกาย
น้องกายทำมือเลขอะไรนะไอ้ครบสี่ตัวเลย
ทำมือยังไงนะ
ห้า
เลข5เลข5แล้วก็เลข
ศูนย์
2แล้วก็เลข0
เลขสองเลขศูนย์เลขก็
แล้วก็เลข5อีกตัว
โอ้ป้าฟังหนูดู
ก็เป็นแนวทางด้วยครับก็เป็นแนวทางเป็นต้นโพก ตำนานต้นโพกตอนจากลา
5 0 2 5 0 2
2
คนมีถูกไม่เห็น
ทำของให้นะทุกคนทำกระท่อมให้ ต้นพอกนะครับ
อืม
ครับทุกคนมันก็เราดูจากต้นนะครับ
ครับเรามาต้นพอก
ตัวเลขของต้นพอก
คอยเฮงปังเด้อสำหรับน้องกายนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ ให้ของเนี่ยแล้วก็
ติดตามน้องกายไว้นะครับติดตามให้ทุกวันนะครับ
ปล่อยมาก่อนหน้านี้ผมก็มากับแม่นะครับมาถึงก็เริ่ม
เพื่ออาจจะมี
ไกลมากครับตอนนั้นกลับบ้านตี
ฝันอีกก็ได้ครับสำหรับน้องกายนะครับ
2ก็ยังถึงนะ หลังจากที่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็เดินทางไป